สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะภาษาไทยแสนสนุกแสนหันสนะคะมีสิ่งต่างๆให้เรียนได้ทำมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียนการคิดนะคะยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการ ชั้นประถมศึกษาปีที่2ทับ3เด็กๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยของครู A. เอ๋งค่ะวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนได้ศึกษานะคะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะกลัวทำไมเขากลัวอะไรนะคะ กลัวทำไมทำไมต้องกลัวอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องค้นหาคำตอบนะคะในเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันค่ะมาเลยค่ะฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันจ้า มาแล้วค่ะเด็กๆเปิดหนังสือของเด็กๆดูเลยนะคะจะง่ายมากๆนะคะเด็กๆใช้ชิ้วนี้ค่ะนิ้วชี้ค่ะนิ้วชี้มหัศจจัรรย์ของเด็กๆขึ้นมาเลยค่ะมาเลยนะคะเตรียมนิ้วชี้เตรียมหนังสือบทที่สี่นะคะเตรียมขึ้นมาเปิดเลยค่ะพร้อมแล้วนะคะเราไปอ่านกันเลยค่ะเด็กๆอ่านตามครูนะคะ กลัวทำไมวันนี้ลมพัดแรงฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วฝนอาจจะตกในไม่ช้าครงกลางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวันวานโพหันไปตะโอนบอกควานช้าง คนอื่นๆคืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเชสเร่งช้างหน่อยเดี๋ยวหนีฝนไม่ทันภูผาน้ำใสหันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพายมับปินมาอย่างน่าสงสาร ทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนรักเพื่อเป็นกำลังใจลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกันเด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทางจูจูฟ้า ก็มืดลงทันทีมองอะไรไม่เห็นพายมัพปินยืนนิ่งอยู่กับที่น้ำใสตกใจร้องกรีดจับแขนภูผาไว้แน่นนี่คือหน้าแรกนะคะกลัวทำไมวันนี้ลมพัดแรงมากท้องฟ้ามืดครึมมค้มมืดครึ้มมือฝอนจะตกแล้วใช่ไหมคะนักเรียนคะคง ที่เขาวางแผนไว้ว่าจะกางเต็นท์นอนในป่าเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะฝนจะตกควานโพก,ก็เลยตะโกนบอกลูกช้างคนอื่นๆว่าคืนนี้เราจะต้องเข้าไปพักที่ถ้ำศิลาเพชรคือเข้าไปนอนในถ้ำเลยเร่งเดินทางหน่อยเดี๋ยวจะฝนจะตกแล้วจะหนีไม่ทันนะปู่ผาน้ำใสก็หันมามองเห็นใบโบกใบบัววิ่งตามไพรพินมาก็าสงสารนะคะทั้งสองคนก็เรียกเร็ว ไบบัวใบบัวนะคะลูกช้างก็วิ่งสูบกําลังเด็กๆเนี่ยก็มัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างอยู่จู่ๆเนี่ยฟ้าที่มันสว่างอยู่ก็มืดลงทันทีมองอะไรไม่เห็นภายมาปินยืนนิ่งอยู่กับที่น้าใสตกใจก็ร้องกรี๊ดทันทีเลยจับแขนงผู้ผาไว้แน่นนี่นะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในบทในหน้าแรกนะ,ะเด็กๆคะเราไปตามกันเลยค่ะเราไปตามดูกันค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ เรามาฝึกอ่านในเรื่องกันต่อนะคะเด็กๆอ่านตามครูเช่นเคยนะคะน้ำใสไม่ต้องกลัวเสียงควานโพบอกตอนนี้เราอยู่ในถ้าแล้ว ให้ลุงจุดไฟก่อนค่อยลงไปอะไรนะอยู่ในถ้ำแล้วหรือมืดจนมองอะไรไม่เห็นเสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำภูผ,ผาตกใจจนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ กลัวน่ากลัวจังเลยเมื่อควานโพจุดตะเกียงในถ้ำจึงสว่างขึ้นผู้ผาและน้ำใสลงจากหลังช้างควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไปนั่งรอบนก้อนหินใหญ่ส่ง ไฟฉายให้แล้วพูดว่ารู้นะว่ากลัวอะไรอยู่อ้าดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัวแล้วขวานมิ่งก็ไปเตรียมที่พับต่อนะคะในนี้น้ำใสไปน้ำใสไม่ต้องกลัวเสียงควานโพบอกนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนคะลูกในถ้า เดี๋ยวลุงจะจุดไฟก่อนควานโ ừ, พผลอพ่อของภูผาบอกนักศึกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลุงจะสูดไฟให้อะไรนะอยู่ในถ้ำแล้วหรือมืดจะมองอะไรไม่เห็นเสียงฝนตกหนักกล้องเข้ามาในถ้าอีกนะักเรียนคิดดูนะคะว่ามันมืดแล้วก็มีเสียงฝนกระหน่ำเข้ามาในมันน่ากลัวไหมภูผาตกใจจนตัวแข็งแทบจะไม่หายใจเลยใช่ไหมกลัวมันน่ากลัวจริงๆนะคะ ควานโพเนี่ยเมื่อรู้ว่าเด็กๆกลัวก็จุดตะเกียงก่อนนะคะจุดตะเกียงให้แสงสว่างในถ้านะคะในถ้าก็สว่างขึ้นมาใช่ไหมคะผู้ผาแลน้ําใสก็ลงจากหลังช้างควานม,มิ่งใช่ไหมพ่อของน้ําใสนะคะก็พาเด็กไปทั้งสองไปนั่งรอบ,บนก้อนหินใหญ่แล้วก็ส่งไฟฉายให้แล้วก็พูดว่ารู้นะกลัวอะไรนักเรียนคิดว่าเด็กๆสองคนนี้กลัวอะไรคะ็กๆค่ะกลัวนะคะ กลัวความมืดนั่นเองใช่ไหมคะเพราะมันมืดมากเมื่อมืดแล้วเด็กๆก,ก็จะนึกถึงอะไรลูกผีใช่ไหมนะคะเมื่อมืดแล้วก็จะนึกถึงผีผีจะออกมาไหมมโนภาพไปต่างๆนานาใช่ไหมคะแล้วก็ควันม,มิ่งก็ให้เด็กๆเกนะี่ยใช้ไฟฉายส่องด้วยทั่วว่ามีอะไรน่ากลัวแล้วควันม,มิ่งก็ไปเตรียมอุปกรณ์ต่อนะคะเรามาติดตามตอนต่อไปจ้า สนุกแล้วนะคะเด็กๆจะกลัวกันต่อหรือเปล่านะคะเรามาค้นหาคำตอต่อกันเลยนะคะกับเนื้อเรื่องในหน้าที่3ค่ะเด็กๆก็อย่าลืมใช้นิ้วชี้ชี้ตามครูนะคะต่อไปนะคะภูผาฉายไฟไปทั่วถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้างใหญ่ มุมโน้นเป็นที่พักช้างใบบกใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆล,ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมากน้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้าโอ้โหสวยจังเพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิยังกับน้ำทุเรียนดูนั่นดูนั่นหินเหมือนผ้าม่านด้วยแน่แน่หัวเป็นนกแต่ตัวเป็นหินคงถูกแม่มดสนนับนะนี่อ้าวคุณหินงอกถูกใครจุดไฟหรือมีน้ำตาเทียนด้วยทั้งสอง คนเคยเห็นแต่ภาพหินง,งอกหินย,ย้อยเห็นไหมคะเด็กๆเมื่อไปในถ้ำปุ๊บแล้วเนี่ยก็ใช้ไฟสฉายนะคะส่องไปทั่วเลยถ้ำศิลาเพชรนี่กว้างใหญ่มากๆนะคะมุมโน้นเป็นที่พักของช้างซึ่งช้างกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆนะคะในถ้ำเนี่จะมีน้ำหยดลงมาใช่ไหมคะแล้วก็มีแอ่งน้ำนะคะมีแอ่งน้ำลูกช้างก็ไปถานไปดื่มกิน มาลูกช้างนี้เหนื่อยมากจากการวิ่งตามใช่ไหมคะน้ำใสบอกกูผายฉายไฟขึ้นไปบนข้างบนถ้ำหน่อยโอ้โหสวยจังเพชรเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเป็นหินง,งอกหินย้อยเมื่อโดนแสงไฟแล้วะจะระยิบระยับใช่ไหมคะดูหินย้อยตรงนั้นสิยังกับน้ำทุเรียนเลยนะคะเห็นไหมคะหินย้อยเหมือนน้าทุเรียนดูนั่นดูนั่น หินเหมือนกับผ้มาม่านนะคะแน่งวดเป็นนกแต่ตัวเป็นหินเด็กๆก็จะจินตนาการไปว่าคงถูกแม่นกส,สาบนะเนี่ยถึงเป็นแบบนี้อ้าวคุณนหินงอกไขจุดไฟหรือมีน้ำตาเทียนด้วยหินงอกมาแล้วก็จะมีย้อยลงมาเหมือนน้ำตาเทียนนี้นะคะซึ่งเด็กสองคนนี้เคยเห็นแต่หินงอก หินย้อยแต่เมื่อเจออะไรที่มันมหัศจรรย์มีอะไรที่แตกต่างจากที่เคยพบก็ทําให้ประหลาดใจมหัศจรรย์มากนะคะเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะมีอะไรในถ้ำอีกค่ะเด็กๆค่ะไปเลยๆค่ะนะต่อไปนะคะเด็กๆเรานักเรียนก็อย่าลืมนะคะใช้นิ้วชี้ๆตามครูนะคะเริ่มเลยนะคะ เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลินไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวมีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้นแล้วภูผาก็นึกขึ้นได้เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะน้ำใสหัวเราะไม่รู้สิเห็นมืดมืดก็กลัวไว้ ก็กลัวไว้ก่อนละเป็นไงเด็กๆหายกลัวกันแล้วใช่ไหมพ่อของภูผาเข้ามาหาจริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้นก็เลยกลัวไปเองทั้งสองพยักหน้ารับทันทีในถ้ำศิลาเพชรอากาศค่อนข้างเย็นโชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟอากาศก็อุ่นขึ้นทุกคนเริ่มหายหนาวพาการนั่งล้อมวงกินอาหารที่เหลือมาจากกลางวันอิ่มแล้วจะได้นอนพักใช่ไหมคะเมื่อเด็กๆเ,เจอสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆในถ้ำนะคะก็ทำให้เด็กๆเ,เพลิดเพลินแล้วก็พูดว่าไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้นเลยแล้วภูผ่าก็นึกขึ้นได้แล้วเมื่อกี้เรากลัวอะไรนะน้ําใสกั้วหัวเราไม่รู้สิฉันเห็นว่ามันมืดๆอนะ่ะก็กลัวไว้ก่อนเป็นไงล่ะนะ,ะเด็กๆพ่อของภูผานะคะก็คือควานโถนะคะเข้ามาหาเนี่ยเห็นแล้วเด็กๆ คิดไปเองทั้งนั้นมโนภาพจินตนาการไปหมดเลยก็เลยกลัวไปเองทั้งสองก็พยักหน้ารับทันทีเลยนะคะในถ้ำศีราเพชรนั้นนะคะอากาศจะค่อนข้างเย็นนะคะโชคดีที่ พวกเขาเนี่ยนะคะได้เตรียมฟืนมาด้วยพอก่อไฟอากาศก็จะอุ่นขึ้นมานีในถ้ำก็จะทําให้อบอุ่นนะทุกคนก็เริ่มที่จะหายหนาวเห็นไหมก็พา,า,ากันมาล้อมวงกินข้าวแล้วก็จะพักผ่อนจะนอนแล้วนะคะเรามาดูกันว่าเขาทํากิจกรรมอะไรกันต่อในถ้ำนะคะเด็กๆะมาเลยคะ่ะ เรรียนดูจากภาพเห็นไหมเขาจะนอนกันแล้วเนะะี่ยค่ะเขาก็มีการอะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยะคะ่ะเดี๋ยวเราจะได้เฉลยคำต่อกันนะคะเมื่อก่อนนอนนั้นเขาทำอะไรกันนะคะก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีกเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามาตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบ ตะตะไคร้หอมสูงไฟเพื่อไล่ยุงและมแมลงก่อนเอ็นตัวลงนอนทุกคนพนมมือไหว้อธิษฐานขอให้ปลอดภัยภูผ,ผาและน้ำใสสบตากันอมยิ้มคิดในใจว่านี่เรากลัวอะไรกลัวทำใหม่เห็นไหมคะก็อน,นอนใช่ไหมคะผู้ใหญ่ก็ ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำนะคะเพื่อป้องกันสัตว์ร,ร้ายเข้ามาสัตว์ที่อยู่ในป่าก,ก็เช่นเสือบ้างสิงโตอะไรต่างๆเราไม่รู้ว่ามีไหมงูมตะขาบอะไรต่างๆแต่สัตว์เหล่านี้จะกลัวแสงสว่างนะคะผ่านพวกควานนะคะควานโพควานมิ่งก็นําฟืนไปก่อนะคะที่ปากถ้ำป้องกันอันตรายจากสัตว์ร,ร้ายนะคะ ตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบตะไคร้หอมสมไฟไว้อีกเพื่อไล่หยุงและแมลงเพราะในถ้ำเนี่ยจะมียุงเยอะมีแมลงเพราะมันมืดความชื้นใช่ไหมคะแมลงเยอะยุงเยอะเดี๋ยวก็มากัดเรานะคะเราก็ไม่ได้นอนอีกก็มีวิธีการป้องกันหรือสมไฟไล่นั่นเองนะไล่หยุงและแมลงโดยใช้ใบตะไคร้หอมนั่นเองค่ะเด็กๆคะ ก่อนที่พวกเขาจะนอน,นใช่ไหมพวกเขาก็จะพนมมือไหว้เหมือนในภาพเลยนะคะอธิษฐานขอให้ปลอดภัยจากการเดินทางจากการนอนพักผ่อนนะ,ะในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะทำกิจกรรมนะคะผูผ่านและน้ำใสสบตากันแล้วก็อมยิ้มแล้คิดใีใจว่าเอ๊ะนี่เรากลัวอะไรแล้วกลัวทำไมไม่เห็นมีอะไรที่น่ากลัวเลยใช่ไหมอาริธคาเห็นไหม ในเรื่องนี้นะคะก็สรุปมาแล้วนะคะว่าเขากลัวอะไรต่อไปนะคะเรามาทำแบบฝึกหดัดกันค่ะเด็กๆเ,เตรียมสมุดขึ้นมาเลยนะคะสมุดภาษาไทยค่ะวันพระหัสสบดีที่16กันยายนนะคะพศ2 5 6 4เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะเมื่อเขียนวันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยงาม เราก็จะมาเขียนโจทย์นะคะโจทย์วันนี้ก็คือตอบคำถามจากเนื้อเรื่องกลัวทำไมกูมีให้นักเรียนทั้งหมด7ข้อแค่นั้นเองนะคะเรามาดูคำถามข้อที่1ค่ะควานช้างและช้างพักกันที่ไหนตอบสิคะเด็กๆคะ่ะตอบค่ะที่ถ้ำซิลาเพชรนั่นเองค่ะใช่ไหมคะข้อที่สองค่ะ หินงอกหินย้อยในถ้ำดูเหมือนสิ่งใดหเหมือนอะไรลูกเหมือนหนามทุเรียนใช่ไหมคะหนามทุเรียนนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะไม่มั่นใจเด,ด็กๆไปหาคำตอบได้ในหนังสือเรียนนะคะข้อที่สามผู้ใหญ่ก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำเพื่ออะไรเพื่ออะไรคะ ป้องกันสัตว์ร้ายใช่ไหมคะที่จะเข้ามาในถ้านะคะป้องกันสัตว์ร้ายที่เข้ามาในถ้านะคะข้อที่สี่ค่ะก่อนนอนทุกคนขอสิ่งใดขออะไรคะขอให้ปลอดภัยใช่ไหมจากการทำกิจกรรมทุกอย่างใช่ไหมคะเรามาดูข้อที่ห้ากันค่ะ ข้อที่5นะคะบริเวณเศก้าหินใกล้ที่นอนวางใบอะไรเพื่อไล่ยุงและแมลงใบอะไรคะเด็กๆใบตะไคร้หอมนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่6ค่ะภูผ,ผาและน้ำใสกลัวอะไรคะตอบเลวค่ะกลัวความมืดใช่ไหมคะกลัวความมืดนั่นเองค่ะข้อที่7 ผู้ผ่านน้ำใสใช้อะไรให้แสงสว่างเพื่อส่องดูสิ่งต่างๆในถ้ำคะใช้อะไรคะตอบเลยคะ่ะไฟฉายนั่นเองคะ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะเด็กๆก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถอ่านเนื้อเรื่องทวนอีกรอบหนึ่งได้นะคะถ้ายังไม่คล่องก็เปิดคลิปของกูเอฟทวนไปได้หลายเรอบเลยนะคะ ยังไงฝากเด็กๆไปอ่านเนื้อเรื่องกลัวทำไมด้วยนะคะอ่านให้คล่องค่ะจะได้ตอบคำถามได้ถูกต้องสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากแบบฝึกหัดไว้ให้เรียน7ข้อนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะบ๊ายบายค่ะ